เย
มามามา
เย่
้
มา
ต่อต่อต่อ
ต่อเลย
ข้าวผัดข้าวผัดข้าวผัดค่ะทุกคนก็
จริงกับชื่อคลิปข้าวผัดผมไม่ได้จืดชืดอย่างที่คิด
ก็เขาว่าเราไว้ไงว่าของเราจืด่ชืดต้อง
ใช
อืมเดี๋ยวเขา
เติมเค็ม
เดี๋ยวแม็กกู้ช
เออ ก็เดี๋ยวเจอเลย ก็เดี๋ยวเจอเลยนะคะ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมแล้วก็ไปดู
เออเจอเลย
react พร้อมกันเลยค่ะ
ำ Let's go
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับ vlog ของคอปเปอร์นะครับ ก็ไม่ได้ทำ
เออ
vlog มาเป็นเวลา
อืมใจดีน่ารักจัง
หลายเดือนแล้วนะครับ ก็วันนี้จะมา comeback นะครับทุกคน
คือฟันสวยมาก
เฮ้ย
แต่เฮ้ยสถานที่นะครับแปลกตานะครับ เพราะว่าวันนี้มา
เจ็ดไปเก้า
นอน ไม่ใช่ครับมานอนบ้านพี่ไทยครับ
อุ
เอ
ครับผม
้ย
อ
นี่ฮะไทยแลนด์นะครับ ก็
ทำหัวไก่
เออจริง
เป็นชื่อที่เปอร์ตั้งให้พี่ไทยนะครับชื่อไทยแลนด์นะครับ
มาก
ทำไมผมเขาเด้งขนาดนั้นวะ
ผมก็ตั้งชื่อให้เปอร์พี่เปอร์เหมือนกันนะฮะ
นะครับ
พี่เดชา
ไทย
เฮ้ย
เอ้ยพี่เดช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 
แลนด์
อ๋อครับผมใช่ฮะก็มันมีชื่อที่เปอร์ตั้งให้พี่ไทยก็คือไทยแลนด์แดนเนรมิตนะครับ
อ่าทำไมต้องใจเด็ด
เพราะว่ามันเป็นเออ
เพราะชอบเพราะชอบชอบเพลง
ไม่รู้มันแค่ของจองเฉยๆ
อ๋อของจอง
แล้วก็
ห้องเลย
เอ่ออะไรนะมันมีสวนสนุกนะครับ
ไทยหล่อมาก
ตีสาม คือตีสามเท่าเราเลยอะ
เนรมิต แดนเนรมิตไม่รู้อันนี้แม่เปอร์บอก
ชื่อดีเวอร์
ครับแค่นั้นแหละ ก็เดี๋ยว
คือไทยหล่อเกินอ่ะ
จะไป
เนาะ
จะไปกับหนุ่ม
พรุ่งนี้ อะไร
คู่เพื่อนสาว
เนาะ
พรุ่งนี้เราจะ
อืม
พรุ่งนี้ไปไหนพรุ่งนี้ไปไหน
คือขาวมากแล้วหน้าแบบมีสิวไหมน่ะนี่มีรูขุมขนปะหน้า
พรุ่งนี้มาถ่ายงานนะครับ ก็คือ ถ่าย เปิดบ้านนะฮะจะไปเก้า
รีวิวบ้านรีวิวบ้านเจ็ดแปดเก้า
ใช่ครับ
อ่าซึ่งถ้าคณะกี่โมงคณะกี่โมง
เขานัดเราแปดโมงครึ่งนะครับ
แปดโมงครึ่งนี้ตรงนี้ตอนนี้เวลา
วันนี้เวลา
เขา mention ถึงเวลาเหมือนเราเลยอะ
นี่นะฮะจะตีสี่นะครับ
ใช่ครับ ก็พวกเราคือพวกเราไม่ได้ทะเลทลายไปไหนนะ
ใช่
พวกเราแบบซ้อมเสร็จ
ทำ
ซ้อมเสร็จตอนตีหนึ่งละ
ใช่
แล้วก็กลับบ้านมาแล้วก็กินข้าวแล้วก็อาบน้ำเลย
แต่จริงๆเราเราเราก็นอนเวลานี้อยู่แล้วเพราะ time zone เราเปลี่ยนแล้ว
ใช่ time zone เราเปลี่ยนไปตั้งแต่ตอน mission สุดท้ายแล้วครับ
ไม่ใช่ครับมีทุกวิชาแล้วฮะ time zone เปลี่ยนแล้ว
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะฮะทุกคน
ได้ครับ
ใช่ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ
ฝันดีครับทุกคน
สวัสดีครับใช่
ก็ฝันดีนะคืนเนี้ย
สวัสดีครับเปอร์
เป็น
ไม่เห็นหน้าไทย
วันดิปเปอร์
นี่เฮ้ยคืนว่ะ
จริงฝันดีนะคอปเปอร์
เอ้ยฝันดีนะคะ
นี่นะทุกคนแล้วก็
อุ้ย transition น่ารัก
เช้าแล้วนะครับ
ไทยคือลูกเจี๊ยบอะ
จริง
สภาพคือไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย ก็คือ
กว่าจะนอนจะตีสาม
เรากำลังจะไปบ้านเจ็ดไปเก้านะครับ ใช่ก็เดี๋ยวเจอกันที่
อื้อหือ จองเซงมุนนี่มันทำถึงจริงๆนะ
บ้านเจ็ดไปเก้าครับเพราะว่าตอนนี้ขอนอนก่อน
ไม่ได้ตบค่ะเปอร์บอกอันนี้คือสวยธรรมชาติ
แค่ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้านเจ็ดไปเก้านะครับ
ซึ่งเรามาสาย
อุ้ยสร้อยคู่ป่ะ
ซึ่งพี่ไทยแต่งหน้าไปแล้วเปิ้ลไม่ได้แต่งหน้าหน้าก็เลยตรงมา
ไม่ครับผมไม่ได้
อืม
เออสร้อยมุกสร้อยมือ
ครับใช่ ก็เดี๋ยวเปิ้ลจะไปแต่งหน้าก่อนนะครับ เพราะว่าหน้าตรงมากๆครับใช่ครับทุกคน
เห็นไหมหน้าสดไม่ได้ตบค่ะอีหนูเขาตอบมึงแล้วนะ
ทำอะไรวันนี้เราทำอะไรนะ spoil เขาได้ไหม
ก็คือมันถ่ายเปิดบ้านหรือปิดบ้านนี่แหละสักอย่าง
เขาจะตบจองเซงมุนแล้วแม่
เฮ้ย เดี๋ยวได้ดูใน YouTube แน่นอนครับเกี่ยวกับบ้านหลัง
ใช่ครับ
อ๋อชีมาถ่ายเปิดบ้านปิดบ้านนะคือเสื้อตัวนี้เลย
นี้แต่ว่า สุดแบบลงลึก
เออเอ
ไม่ไม่ไม่กลัวดิ
อ เออ
อีกแค่กว่า
Ten hours later.
ก็เลย ซ้อนวอล์กไปเลยอ่ะ
คือตอนนี้นะครับมันก็ผ่านไปวันหนึ่งแล้วนะครับ ก็ไม่ถึงวันหนึ่งแล้วครับ ก็ประมาณครึ่งวันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะฮะแต่ว่าเปอร์ลืมถ่ายให้ทุกคนดูนะครับ ว่าก่อนหน้านี้ไปทำอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่กับพี่เน็กนะครับเรากำลังเตรียมซ้อม special stage นะครับแล้วก็
คือเดี๋ยวอุ้ยเน็กยิ้มหวานมาก
คือ vlog นี้รวมดาวมากอะ
อยู่กับอีกคนหนึ่งนะที่ผมไม่ค่อยอยากแนะนำเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเขาอยู่นี่แล้วก็แนะนำให้เขาหน่อยก็ได้ครับ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเออเออ
เฮ้ย แอคนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ
แอกนะคะ
เออเออ
คือเขาเขาติดแอคนะครับคนนี้ครับผมทีมาสู้ครับ มามาขยับมาใกล้ๆไหม คือวันเนี้ย
แล้วอุ้ย
อุ้ย
เราก็จะซ้อม
เน
special stage
็ก
เออขี้อ้อนมาก
อยู่ประมาณปีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยววันนี้พีมจะนอนบ้าน
คือ
เหมือน
เปอร์นะครับ
แบบ
ผู้หญิงเลยอะ
ใช่
จริง
แล้วพี่อ่ะ แล้ว
คุณน่ะเคยไปไหนหรือเปล่าคุณนัฐกิจ
เน็ก เน็กยิ้มหวานมาก
ไม่ไปไหนเลยผมแต่ถ้าไม่ใช่บ้านที่นี่ผมก็กลับไปนอนบ้านตัวเองครับ ผมไม่ผมไม่เที่ยวเล่น เชื่อมั่นในความฝัน
อ้าวผมก็กลับบ้านนะครับ ไปเล่น ไป
ผมออกผมออกไปข้างนอกอย่างเดียวคือออกงานครับ
นั่นแหละครับไป อ่า อะไรครับ
หล่อมาก
ครับผม
กูจะบ้า
คือแกงมาก
เออหวานมาก
ก็นั่นแหละเดี๋ยวขอไปซ้อมก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไป
คือเนคคือไหล่นั้นเป็นหนูได้ไหมอะ
เออเดี๋ยวนั่นแหละผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเหมือนกันแต่ว่า
ไหล่หนูใหญ่นะ
ก็เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าจะไปทำอะไรต่อแล้วกันนะครับ
ก็เชื่อก็จริง
ปัจจัย
ใจนะฮะก็ทำอะไรก็ได้แต่บอกเลยว่าไม่วางไมค์ครับผม
อืม
เยอะเยอะครับก็เจอกันนะฮะยังไม่ไปนะยังไม่ไปไม่จบ
ก็ยิ้มหวานมาก
ใช่ไหม
ครับไหนแพรวพราวพ่อหนุ่มแพรวพราว
กูไม่สามารถหลุดออกจากรอยยิ้มของคอปเปอร์ได้เลยอ่ะ
ฟันสวยมาก แต่กูชอบอะไรเน็กยิ้มอะ
นี่คือเหตุผลที่กูชอบเขานะ
ต้องไปออกงาน ที่เฟซบุ๊กนะครับตอนนี้
เก้าหมื่นอะแปดหมื่นวิ
เนี่ยเน็กยิ้มหวานนะหน้ามันดูแบบน่ารักดูแบบอ้าย
อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะ หยอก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 เนี่ย
มันอยากบีบอะ
นี่นะครับเราก็ซ้อมเสร็จแล้วนะครับ
โอ้โห
แล้วเราก็กำลังจะ
คืออยู่ด้วยกันตลอดอะ
กลับบ้านนะครับ วันนี้อันนี้เป็นครั้งแรกนะที่พีมานอนบ้านเปอร์นะครับ ก็
ที่พี่มานอนบ้าน
ชวน
อยากจะนอนเท่าไหร่ครับ
เปอร์
ครับชวนกี่ทีไม่เคยจะนอนนะครับ ไม่รู้ผีเข้าหรือเปล่านะวันนี้ได้ไปนอนนะครับ
ไม่ได้บอกนะคะ อันนี้ขิง
เออ
มีคนบังคับครับ
แล้วชวนกี่ทีไม่เคยมานอนนะครับ
ไม่ครับ
แม่เพื่อบังคับ
ปก
แสดงว่าชวนหลายทีนะครับ
ไม่ คือปกติปกติจะมีแต่ปูนะครับที่นอนแต่ว่า
คือชีเสิร์ฟ คือเดี๋ยวนี้ตัวแม่เขาเสิร์ฟมันเก่ง
นะครับตอนแรกเหมือนปูจะมาด้วย แต่ว่า
อุ๊ย
ปูไม่ว่างพอดี
หู
อุ๊ยรักสามเศร้า
เริ่มแล้วค่ะ
Oh my god
ว้าว
Oh my god
อย่าทำอย่างนั้นเลย คือขอบคุณที่แบบไม่ได้มีเฟรมนั้น
เออ อืม
Oh my god
ถ้าไม่อย่างนั้นคือ คืออกอีแม่เนี่ย
มันเลือกไม่ได้
เออ มันเรื่องไม่ได้ มันจะอกแตก
เพราะว่าเราเป็นเรือพิมเปอร์แล้วก็พูเปอร์ไง
คือมันอร่อยหมดอ่ะ ถูก
แล้วก็ไทยพีมไง
ว้า
ไทยเน็กค่ะ
ทีมไทย
พิมพ์ไทยพิมพ์ไทยถูกพิมพ์ไทยพิมพ์ไทย
ไทยเน็ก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 ไทยเน็
ขึ้นหมด
พิมพ์ไทยค่ะ
กไทยเน็กไทยเน็ก ไทยเน็ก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 
สองหนึ่งประชาธิปไตยหน่อยลูก
อุ๊ย
อดเลยนะฮะ
ยังไม่มา
เออเดี๋ยวให้ไปดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะหาแวะซื้ออะไรกินสักอย่างนะครับ
ว่าพิมพ์ใส่หมวกเราไม่ค่อยดูเด็กไปเลยอะ เนาะดูเป็นเด็กอะ
เดี๋ยวขึ้นรถก่อนนะครับ
ไม่ถาม
มีวัน
ดูไม่ charisma เลย
เดี๋ยวพูดเอง
มันได้เห็นผมเด้งๆ
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับสวัสดีครับครับ
คือ glam มากคือบ้าน
สวัสดีครับ
glam สุด
ตลาดมา
สวัสดีครับ
กูต้องดูไว้
นี่นะครับก็อยู่บนรถนะครับ
Google Map มึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นะฮะอยู่บนรถแล้วนะครับแล้วก็อยู่กับ
ไม่รู้ชิบหายใครจะไปรู้เราดูแค่นั้นนะ
มามีนะครับกับ
แค่เห็นผนังเนาะ
เออ
แม่แหม่มนะครับ แต่ว่าปีนี้ก็คือมีศักดิ์เป็นป้านะครับ นี่มามีนะฮะ
เฮ้ย
หน้าเหมือนแม่มากเลยอะ
อ่าก็แม่แหม่มนะครับปิดหน้าก็ได้ครับปึ๊บอ่าโอเคคือตอนนี้ทุกคนใส่ชุดนอนหมดแล้วเพราะว่า
เนาะ
เพราะว่ามันดึกแล้วนะครับ ใช่ ตอนนี้เดี๋ยวให้ทีม search ร้านอาหารให้หน่อยนะครับ ว่าเราจะไปแวะซื้อร้านอะไรครับเฮ้ย search หน่อยดิว่าผมขายหน่อยนะครับ
สวยไหนดิ
ใช่ก็เดี๋ยวเรา
ฟันเปื้อขาวขาว
ไปกิน
จริง
ทำไมมันพูดน้อยจังวะ
ข้าวนะ
แล้วมีเขี้ยวอ่ะ
ฮะ
ทำไมดูพูดน้อยๆวะ
พูดน้อยนะ
หมายถึงว่าดูในวอลคนอื่นดูพูด น้อยๆดูพูดไม่เก่งดูเป็นคนเรียบร้อย
หมายถึงว่าผมดูเป็นคนเรียบร้อยฮะ
ไม่ผมครับ
จริงเหรอเนี่ยว่าเปิ้ลพูดเก่ง
ใคร
ไม่
นะ
พีม
ทีมดูเป็นคนเรียบร้อยเหรอ
เออสามนี่สามสามสามคัดละดูพูดน้อย
เขา เขาพูดถึงตัวเองแหละ
ทำไมอะครับทำไมไม่พูด
ๆเพราะว่า พูดไม่เก่งในรักหัวใจ
อุ้ย
พูดไม่
แล้วมองมองอีกแล้วมองอีกแล้ว
มองเปิดอีกแล้ว
พูดไม่เก่งในรักหัวใจ
เออ
เออ
เออเออ
เปิ้ลก็คือทำซึน
แล้วลำบากคนตัดแต่จะต้องไปตัดเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นมาใส่ให้อีก
ทำซึนนะ
เฮ้ยหรือว่าคุณช่วยผมตัดไหมว่าคุณ sense sense วาไรตี้สูงมาก
อ๋อ
ไม่ตัดครับไม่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 
ทำ vlog แล้วให้ตัดเองแน่เลยแบบไปตัดเอาเองอะ
I don't know
เราต้องดูแต่ใน description box
vlog ของใครของมันแล้วก็ตัดของใครของมันเนี่ย
อืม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 
อืม
เออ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 เลิศ
สูงครับแต่ว่า แต่ว่ายอดวิว vlog เท่าไหร่ครับ
สองแสนไหมสองแสนสามแสนสามแสนแล้วเหรอโอ้ก็ผมทั้งนั้นนะครับ
สามสาม สามแสนเขียนไม่ได้จับ
โอเคครับ
อุ้ย
ก็เดี๋ยวไปว่าจะแวะแวะซื้อกาแฟ
อะไรคะ
หาร้านก่อนนะครับไม่รู้ว่าร้านอะไรนะครับ
หนูได้นอนแล้วหัวชนกันขนาดนั้นแขนจะไม่ได้จับได้ไง
ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ร้านอาหารนะครับ คือเมื่อกี้สั่งอาหารไปแล้วแล้วร้านอาหารบังเอิญชื่อเจ็ดแปดเก้าพอดีนะครับ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เออ
สิบไปก็ฟูด
คือโลก
ร้านนี้เป็นร้านที่
เลิศว่ะ
เลิศเกิน
มีคนแท็กมาเยอะว่า
คือโลกหมุนรอบตัว
เออ
แท็กมาใน story ว่า
เขาเหมือนที่เราอะ
เราไปกินไหมร้านเนี่ย
เนี่ยมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนเป็น
อืมตามรอย
อะไรนะมาเปลี่ยนเป็นพ่อครัวแล้วเหรออะไรเยอะ
ใช่ครับ
นี่ได้เห็นกับตาแล้วครับ
ครับเห็นกับตาแล้วครับผมใช่ครับ ก็เดี๋ยวรออาหารแล้วก็กลับบ้านครับไป
คือบังเอิญจริง
จริง
เล่นเกมแล้วก็กินข้าวครับ
หล่อว่ะคนอะไรวะ
เฮ้ย ตัวอะไรอะ
อุ้ย
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
แตกต่าง
กู
ตัวอะไร
นะคะ
น่าจะอยู่แถวปิ่นเกล้าแน่เลยอะถ้าดูจาก location อะ
คือตอนนี้นะครับเรารออาหารมาประมาณ 20นาทีนะเพราะว่า
ตัวแม่ GPS เริ่มละ
เราวู่วามนะครับแล้วเราก็สั่งเยอะเกินไปจนตอนนี้เป็นเวลาตีสองนะครับ
โทรศัพท์มาไม่ search เอง
คอยเสิร์ช
อาหารก็ยังไม่เสร็จนะครับ
อยากรู้อะ
เราก็รอไปนะ คุณจะเก๊กอะไรนักหนาครับ คุณพีมครับ ยิ้มอย่างเดียวครับ ครับผมก็
ยากใจครับ
ให้ดูดูผม
คือวีนอะคือเปอร์วีนอะ
คนละเรื่องเลยนะพี่
โอ้โหจมูกจมูกพี่มุมข้างสวยมาก
กดหนึ่งด้านขวานะครับกดสองด้านซ้าย
เนาะเหมือนแบบ
โอ้โห ซ้ายรัวๆเลยฮะ อะไรนะฮะ ใครพิมพ์มาคอปเปอร์เป็นอะไรทำไมดูเก๊กอะไรนะ
คัปเปอร์
อะไรครับ นี่นะครับ คุณพิมพ์สู่เก๊กนะครับ
ผมไม่ได้เก๊กครับ
คือผมขอแก้ข่าวหน่อยเรื่องข้าวผัดจืดชืดเนี่ย คือจริงๆคือมันไม่จืดชืดอย่างที่คิดนะครับ
มันจืดแต่แต่ผมกินตอนนั้นเพราะหิวครับ
เฮ้ยมันแต่แต่เอาจริง
ก็เหมือนความรักอะครับถ้าสมมุติมันจืดมันก็แบบ มันก็กินได้รสแป๊บเดียวครับ
โยงเข้าตลอดเลยอะ
คือบางทีอะไรที่มันเข้มข้นเกินครับ มันกินได้แค่แป๊บเดียว
แต่อันนี้มันจืดเกินครับ
ผมไม่ได้จืดเขาเรียกว่ากลมกล่อมของรสชาติแบบที่เรากินได้เรื่อยๆไม่เบื่อ
ไม่ครับ
คุณคุณเคยกินแบบไม่ทำไม่ได้
กลมกล่อม เพราะว่าโควิดยังลงปอดครับ แต่ว่าจะรักเธอตลอดอะเมื่อไหร่จะลงใจ สไตล์คอปเปอร์เดชวัฒน์ครับ
ไม่ครับสไตล์พีมันสุครับถ้าสไตล์คอปเปอร์ใช่ไหมต้องเป็นแบบ
เพื่อเสียงมาก
ปลาทูมีก้างนะครับ แล้วเธอมีคนนั้นทานอะไรยัง
บอกใครเอ่ย
ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
ช็อต
ก็
เจือน
เมาส์ไปเรื่อยนะครับ แบบไม่มีอะไรทำเพราะว่ารออาหารนะครับ คือเหมือนตอนนี้พวกเราพูดไปเรื่อยแล้วเพราะว่ามันดึกเกินไปนะครับ ตอนนี้ แล้วเดี๋ยวกลับบ้านเราไปเล่นฟีฟ่านะครับ อย่าเขย่าขา
เอ้ย
อืม
เอ้ย
เฮ้ย
ขาหันมามองกล้องมึงเก๊กเลยแบบจังหวะแบบงานเขาเรียกว่าอะไรนะ
เลิศอะ
อยากขยับขา
สายตา
ใช่เหมือนการเตือนน่ะ
แบบจังหวะแบบจังหวะแบบแยกให้ขา
คือเรียนรู้จาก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 คุณมาเยอะไง
น่าจะเอาขาไปกระแทกเขาอะ
อืมแล้วก็มันสั่น
เวลาเวลาคุณมองใครคุณจะมองด้วยสายตาปกติไม่ได้เวลาคุณจะมองใครคุณต้องมองแบบ
เออเออมองเยิ้มๆจริง
นี่มัน instinct ครับผมเรื่องแบบนี้มัน
มันไม่ใช่จริงๆครับคือคุณหวานเสน่ห์ครับคุณมีความสุข
อ้าว
อุ้ย
เออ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 
ไม่ได้หวานแต่ว่าถ้าสมมติมัน
คุณหึงปะคะ
จริง
มันดูว่ามัน
วีนวีน
อันนี้หึงปะ
อันนี้วีนปะ
ยังไงคะ
เออคุณหวานเสน่ห์อะ
จริงเขาก็ห่วงของเขาอะ
จริงๆครับคือคุณหวานเสน่ห์ครับคุณมีความสุข
อ้าวผมไม่ได้หวานครับ แต่ว่าถ้าสมมติมันมันดูว่ามันหวานก็ขอโทษครับผมมันมันคนเดียว
สันจมูกสันจมูกคนละเรื่องพี
เออ
สันจมูกรู้เลยคนละเรื่อง
คนละเรื่องเลย
ตัดแบบนี้
แนะนำนะฮะแนะนำหมอให้พีมได้นะครับ
โอ้โหจมูกโด่งกันมาก
คือตอนนี้นะครับ อาหารก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ
หันข้างหน่อยหมู
ก็
ต่อ
นี่แหละเรากำลังกลับบ้านเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนนะครับทุกคน
คือบอกมันใกล้กันมากขนาดนั้นเลย
สั่ง
จริงคุณแม่
ไป
เออเออเออหัวชนกันละเออ
ขอตัว
เอออะ
นอนพักงีบสักแป๊บนะครับสวัสดีครับ นี่ก็จะเก๊กอะไรอย่างเดียวไม่พูดไม่จาเก๊กอย่างเดียว
ก็บอกหนูไงลูกเขาก็ให้หนูพูดไง
ตอนนี้นะครับก็ถึงบ้านแล้วนะครับผม
วิ
นะฮะเขาก็ดูง่วงมากนะครับก็เดี๋ยวเราก็กิน
อืม
ปะ
ข้าวนะครับ
ไปโคเวฟตำแหน่งได้มากมึงดู
ก็ดูง่วงมากนะครับ
ตึงตึงตึง
ก็เดี๋ยวเรา
คือออกแบบ
คือคอนโดเดียวกับเรา
เหมือนที่เดียวกันอืม
คือได้ปะ
มึง
ตอนนี้นะครับก็ถึงบ้านแล้วนะครับ
อันนี้ยังเหมือนเลย
ใช่ไงก็แค่ก็ชี้
ก็เห็น
อ๋อ
อีนี่
อันนี้แหละคือชี้อันนี้แหละที่ชี้อ่ะ
โอ้ย
เอาเหรอ
คือชี้ผนังนั่นแหละว่ามันเหมือนมากลายอ่ะคือลายผนังเดียวกันอ่ะ
เออ ของห้องเราเลยอะเหมือน
มันคือออกแบบเดียวกัน
ไมโครเวฟสีดำเหมือนกันเป๊ะ
มันคือที่ออกแบบเดียวกันเว้ยมึง
หรือจริงๆเขาอยู่ตึกนี้วะมึง
แรงมาก
ไอ้เหี้ยอยู่ชั้นไหนอะมึงหรือเขาอยู่ตึกนี้
เขาเป็นบ้าน
อ๋อเป็น
เออ
แต่ออกแบบภายในน่าจะแบบ
บ้าน interior เดียวกัน
อืม
นะฮะเขาก็ดูง่วงมากนะครับก็เดี๋ยวเราก็กินข้าวนะครับ นี่นะฮะก็กินข้าวแล้วนะครับ
ป้า
เดี๋ยวจะไปอาบ
มัน
ทุกคนมีม่านได้ค่ะโกโก้
น้ำนะครับทุกคนแล้วก็จะมาเล่น
อ๋อ
เกมกันนะฮะอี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 
เล่นเกมอะไรวะมันกี่โมงแล้วพรุ่งนี้แปดโมงครับตื่น
คือก็
ตอนนี้ก็ตีสามแล้วครับก็ยังมาเล่นเกม
เออหรือว่านอนท่านนอนเลยดีกว่าเนอะ
นอนเล่นเกิน
นอนนะครับ ก็ไม่รู้
น้องนะครับ
เธอจะบอกนอนก็นอน
ว่าคลิปนี้จะจบลงหรือยังนะครับ คือเมื่อกี้ผมลืมถ่ายตอนกินไปนะครับ ก็เดี๋ยวไว้อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูสภาพพวกเราอีกทีแล้วกันว่าพวกเรายังจะไหวอยู่หรือเปล่า เพราะว่าดูจากหน้าแล้วตอนนี้ก็ไม่น่าจะไหวเท่าไหร่นะครับให้เดี๋ยวไปอาบ
กี่เรื่องราววะเนี่ยในบล็อกเนี่ย
ใช่กี่เรื่องราวตั้งแต่ตอนแรกเปิดบ้านจากเปิดคลิปจากบ้านพี่ไทย
เออหลายที่มาก
ไปเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนนะแล้วก็
หลาย location มาก
เดี๋ยวว่ากันว่าจะเล่นเกมหรือเปล่านะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะ
บ๊ายบายค่ะเอ้ยยิ้มน่ารักมาก
หวานมากอะ
นี่แหละคนแมนแมนเตะบอลมาร์กหน้านะคะ
ชีเล่นเก่ง
อืม
เลิศดะ
คนเดียวนะคนนี้คนเดียวนะ
ครับตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะไป
เออ
ถ้าเธอมา
ทำงานนะครับตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงนะครับเขานัดเราสิบโมงนะครับมาอยู่กับ
ฉันก็จะมาครับ
เนี่ยมันหมวกพิมพ์นี่
พีมนะครับตอนนี้
ที่เปิ้ลใส่
อ่า
ใช่
อยู่
โลโก้นะครับ
ใช่
ใช่
แล้วก็อยู่กับคุณยายนะครับข้างหลัง
เขาก็สลับกันใช้อ่ะแม่
แล้วก็อยู่กับน้องนะครับ
อืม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 
อืม
นี่
น่ารักจัง
นะฮะก็เดี๋ยวปิดคลิปเท่านี้แล้วกันนะฮะก็ให้ดูชีวิตหนึ่งวันเต็มๆนะครับ
อืม
ว่าผมทำอะไรบ้างนะครับ
ไม่ได้เห็นอะไรเออ
เอาจริงก็ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่แต่ว่า ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog นี้นะครับเป็น vlog ที่น่าจะไม่ได้กินน่าจะกินน้อยน่าจะกินน้อยที่สุดนะครับน่าจะมีแต่
จะชอบค่ะ
vlog ที่พูด พูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ ก็เจอกันนะครับทุกคน
แล้วข้าวผัดอยู่ไหน
คือแก้ข่าวเฉย
แก้ข่าวเฉยๆ
อืม
แต่ว่าข้างหลังเขาไม่ได้จีบ
บ๊ายบาย
ๆเป็น vlog แถลงข่าว
ขอเร็ว
จบ
เอ้ยเอ้ย
น่ารักมาก
จบ
ใช
vlog เป่อร์มีแต่พีมสุ vlog พีมสุมีแต่เปอร์เอาเหอะ
ถูก
เอาเหอะ
เขามาหยอดจีบกันอยู่นั่นแหละแม่
จริงคุณแม
คือ่กำลังอยู่ในช่วงนั่นแหละรักๆจีบๆเออ
เออจีบจีบต่อต่อพี่พี่สาวมหาลัย
อุ้ ย
เลิศอ่ะ
เรามีการไปค้างคืนกันเกิดขึ้นนะคะ
จริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถูก
ก็ถือว่าเลิศจริงทำถึงจริง
อืม
ถึงแม้จะชวนไปเตะบอลก็ตาม
นี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่าอะไรจุดต้นกำเนิดพิมเปอร์
เออ แล้วมันก็ทำถึงจริง ๆ นะแม่นะ เขาก็ดูสนิทกันแล้วเขาก็ดูแบบน่ารักอะชอบมากเลย
จริงน่ารัก
คือข้าวผัดผมไม่ได้จืดนะครับ
เออ
คือแบบนี้แหละมันกินได้ทุกวัน
เออ
เอ
เอ
เออมันกินได้
อ
อ
ไม่เบื่อ
ค่ะอ่ะ ก็ต้องมาติดตามรับชมกัน vlog ต่อๆไปนะคะ ว่าจะมี vlog ของน้องๆ คนไหนจากวง BUS นะคะ มาเสิร์ฟให้ทุกคนได้ดูพร้อมกัน
ใช
ถ้า
นะ
่
อยากแนะนำ
คะ
vlog ไหนก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะทุกคน
น่าจะมีทุกคนปะใช่ไหมเหมือนน่าจะมีทุกคนเนาะดูจากอันเนี้ยวอ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ค่ะ โอเค สุดท้ายนี้นะคะทุกคนค่ะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ และที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งกลิงกลิงด้วยนะคะ
กริ๊งกริ๊ง
จากได้ไปวันนี้เป็นนะช่องเราเนาะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบา
อันยอง
ย